Bronya Sparkle และ Sunday นี่คือ 3 support ระดับ top ในเกมรางดาวที่บังเอิญมี skill คล้ายกันมากๆ เพราะทั้ง 3 คนนี้สามารถเร่ง turn buff damage และ buff cri damage ให้กับทีมตาม stat ของตัวเองได้ นี่พวกแกแอบลอกการบ้านกันมาใช่ไหมเนี่ย แต่คำถามก็คือในเมื่อความสามารถมันคล้ายกันอย่างนี้ แล้วเราควรจะใช้ตัวไหนมา sup ในทีมของเราดี เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โดยเริ่มจาก Bronya ตัวละครที่ buff damage ได้แรงแต่อยู่สั้น แถมยังเป็นตัวที่ใช้ skill point หนักมาก ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะเล่นกับตัว DPS ทั่วไปได้ดี แต่ถ้าเราอยากจะเล่นแบบสะดวกจริงๆ เราควรเอาเธอมา combo กับตัว DPS ที่ใช้ skill point ไม่ได้หนักมาก ยกตัวอย่างเช่น พี่เบลด จิงลิว บูทฮิล เอาเซเล่มารวมด้วยเพราะว่าเป็นแฟนกัน ส่วนอารานช่างมันเพราะไม่มีใครเล่น ต่อมาคือ Sparkle จุดด้อยของตัวน้องค่อนข้างมองเห็นได้ชัดมาก เพราะว่าตัวน้องสามารถเร่ง turn ได้แค่ 50%และก็ล้าง debuff ไม่ได้ด้วย แต่ก็ชดเชยด้วย buff cri damage ที่สูงมาก แถมยังมี buff สำหรับทีม mono quantum โดยเฉพาะด้วย และก็ยังเป็น support เพียงตัวเดียวในเกมที่ทำให้ทีมเรามี skill point แบบเหลือกินเหลือใช้มากๆ ซึ่งเหมาะเอามา combo กับตัวที่ใช้ skill point หนักๆ อย่างด้านเหิงมังกร หรือไม่ก็เซียนหมากหยกชิงเชว่สุดท้ายคือ Sunday ตัวละครที่ทำได้เหมือน Bronya แทบทุกอย่าง แต่จะเป็น Bronya ในเวอร์ชั่นที่เล่นง่ายและครอบคลุมกว่ามากๆ จุดเด่นของพี่ Sunday ก็คือการเร่ง turn ที่สามารถดึงได้ทั้งตัวละครพร้อมกับตัว summon และยังมีการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครประเภทนี้แบบจัดเต็ม โดยเฉพาะกับนายพลจิงหยวน ที่ตอนนี้คือหุ้นขึ้นแบบ 300%และเท่านั้นยังไม่พอครับ พอระยะเวลา buff ของพี่แกเนี่ยอยู่นานมาก ไม้ตายก็ยังสามารถฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนในทีมได้อีก แถมยังเป็นตัวที่ประหยัด skill point มากแม้ยังไม่ได้ปลดกลุ่มดาว และก็ยังมีการ buff cri rate แถมมาอีก 20%ด้วยทำให้พี่ซันเดย์มีอรรถประโยชน์สูงที่สุด และสามารถไปได้หลายทีมมากที่สุดในบรรดา 3 คนนี้เลยก็ว่าได้ พูดง่ายๆก็คือมันแย่งลูกค้า Bronya ไปเกือบหมดเลยนั่นแหละ